But there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like
โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทย แล้วก็ช่อง YouTube Bus Truck at เพชรบุรีนะครับ คลิปนี้ครับเรามาดูรถ สิบสอง ล้อกันบ้างนะครับ คันนี้ไม่ใช่กันบ้างอีกแล้วดีกว่า <laughs> เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้เราก็เพิ่งลงคลิปรถเพชรสาครไปนะครับ ที่ว่าเป็น จี วาย สอง พี Victor นะครับ สิบสอง ล้อ แต่ว่าคันนั้นเป็นรถแม่ค้านะครับ มาดูคันนี้ครับ คันนี้ Hino Victor เอฟ แอล หนึ่ง เอ เอฟ แอล เพลาเดียวครับ หนึ่ง เอ ก็เป็นรหัสรุ่น สามสี่สี่ นะครับ หนึ่ง เอ เป็นรหัส สามสี่สี่ เอ ก็คือเครื่อง เอ ศูนย์ เก้า ซี นะครับ เอ เครื่อง เอ ศูนย์ เก้า ซี ประจำอยู่ในรุ่น เอฟ แอล หนึ่ง เอ หรือ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ ก็ในไทยนี่ก็ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ หรือว่า เอฟ แอล หนึ่ง เอ เนี่ยก็ อ่า จะเป็นรถ สิบ ล้อ ถือว่าเป็นคลัสก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เอฟ เอ็ม ก็อยู่ทั้งใน สิบ ล้อ สิบ ล้อ อ่า คัสซีปกตินะครับ หรือจะเป็นรถหัวลากก็เป็นรหัส เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ ส่วน เอฟ แอล ก็จะเป็น สิบ ล้ออย่างนี้อย่างเดียวเลย เครื่อง เอ ศูนย์ เก้า ซี ครับ หลายคนรู้จักกันในนาม สามสี่สี่ บางคนก็เรียกสั้นว่า สามสี่ ส่วน สามแปด ก็คือเป็น พี สิบเอ็ด ก็ชื่อนี้ก็หลายคนรู้จักดี เพราะว่า อ่า เป็นเครื่องรุ่นที่นิยมใช้กันนะครับ แรงมาก นิยมทั้งในวงการรถบรรทุก แล้วก็รถ รถปั่นนารถตะขาบ ซึ่ง อ่า ถ้ารถปั่นนารถตะขาบก็คือเป็นจะเป็นแบบพวก สามร้อยยี่ ประมาณนั้นนะครับ โอ้ถ้าได้ชนกับปั๊ม ยี่สิบสาม นะครับ ตัวเดิน พี ซี สองร้อย โอ้โห วิ่งกระจายครับ ยิ่ง พี ซี สองร้อย นี่ระวังแค่เรื่องลูกปืนแตกเดียว เท่านั้นแบบขับมันมาก ขับมันมาก เครื่องแรงครับ ก็จะเป็นพวกอู่พวก อ พอเจริญพัฒนานะครับพวกนั้นนะครับก็ หรือว่าวรพจน์การช่าง มันจริงครับมันจริงโอเคเข้าเรื่องกันต่อครับ มา พบกับ เอฟ แอล หนึ่ง เอ สิบสองล้อนะครับของทีมงานอนามิกา - ไอรดานะครับ บนหมวก อนามิกานะครับ ก็เป็นรถผักวิ่งสายใต้นะครับ จากตลาดสี่เมืองทู ภาคใต้ คันนี้เป็นสีแดงแดงแสดครับแดงส้ม ก็จะเรียกว่าแดงสีแสดก็ได้นะ ส้มแดงครับ เป็นสีส้มแดงเป็นรถบรรทุกผักครับสองล้อ ซึ่งคันนี้นะครับซึ่งคันนี้ก็อ่ายัดคานะครับซึ่งเดิมๆมาเนี่ยก็คือมันจะเป็นสิบล้ออย่างเดียวเพราะว่า ในรหัส เอฟ แอล หนึ่ง เอ นะครับจะไม่มีสิบสองล้อมาถ้าเกิดว่าสิบสองล้อก็คือจะเป็นพวก จี วาย สอง พี ซึ่ง จี วาย สอง พี นี่ก็คือเป็นสามร้อยแปด ก็ซึ่งบางคนก็แบบอาจจะไม่ชอบเออแบบสามร้อยแปดเนี่ยมันอาจจะแบบกินน้ำมันนะครับ ก็เครื่องมันใหญ่กินน้ำมัน ก็ หนึ่ง เอ สามร้อยสี่สิบสี่ก็ซึ่งอาจจะพอดี อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งสังเกตได้ว่าเป็นรถของอนามิกา - ไอรดา อนามิกา นะครับเห็นหมวกเมื่อกี้แหละ ซึ่งเมื่อกี้เดินวนอยู่สองสามรอบถ่ายอินเสิร์ตก็ไม่ได้สังเกต ดูชมข้างๆกันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถด่วนนะครับเอาทำรถด่วน รถด่วนผักสายใต้ กระบะอลูมิเนียมครับแผง เป็นแผงอลูมิเนียมเหมือนกันอลูมิเนียมทั้งลูก พื้นกระบะ พื้นกระบะอ่าสแตนเลสนะครับ พื้นกระบะสแตนเลส ราวข้างฝาข้างเปิดได้ครับ ตามประตูผักเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับก็เปิดได้ประมาณนี้นะครับ พื้นก็จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสแล้วก็ ฝาข้างนู้นอ๋อเปิดได้อ๋อสองฝาเหมือนกันเปิดได้สี่เปิดได้ด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเปิดได้ฝั่งละสองถ้ารวมประตูที่ว่าสามารถเปิดเข้าได้หมดก็เปิดออกได้หมดก็คือห้าทางท้ายหนึ่งข้าง ข้างสี่ เอาไว้ขึ้นผักนะครับ เอาไว้ขึ้นผักจากด้านข้าง เรามาเริ่มดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหของเงาๆทั้งนั้นเลยนะครับ สีส้ม แดง มันช่างแบบโอ้โหสวยมากๆ ทีแรกเห็นในรูปนะครับก็นึกว่าสีส้มอ๋อมันดูเออมันมันก็ไม่เชิงใส่สีส้มนะครับมันก็ออกแบบ ออกแดงๆอ่ะส้มแดงตรงที่สุด นี่ก็คือถ้ามันมันเริ่มมืดแล้วครับพอมืดมืดแล้วนี่เนี่ยด้านนี้มันคือเริ่มมืดแล้วมันก็ออกสีแดงเลยถ้าเห็นดูในกล้อง ถ้าดูฝั่งนี้ที่มันโดนแดดก็ออกสีส้มๆ ก็ดีนะครับ สีเนี้ยผมยังชอบเลยสีเนี้ย คันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็เหลือระบบไฟอีก นะครับ กระจังหน้า กันชนก็จะสูงหน่อย คีบล่าง คีบล่างสองชั้นก็เกิดเป็นพวกสามสี่สี่หรือ สามแปดศูนย์นะครับ ส่วนสองหก เอฟ แอล เอฟ เอ็ม แปด เจ หรือ เอฟ จี แปด เจ ก็จะประมาณนี้นะครับมีข้างล่างมีชั้นเดียวแล้วก็บันไดข้างบันไดก็จะเป็น หนึ่งขั้น ส่วน สามสี่สี่ครับสามสี่สี่ก็จะเป็นบันไดสองขั้นวันนี้ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่ารถยังเดินระบบไฟอยู่ ด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายก็จะ อ่าเป็นที่ปิดเฉยๆ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนประตูใช่เป็นที่ปิดเฉยๆนะครับ แต่ว่าแปะทับไปเลย กระจกชุบครับ ขาจกสแตนเลส เลี่ยมข้างด้วย เหล็กเกล็ดปลาครับสแตนเลสเกล็ดปลา ชายล่างครับ ขอบเคิร์ฟ มือจับประตู ชุบหมด ขอบหมวกก็ยังเลี่ยมลายเกล็ดปลาครับ ตรง ตรงนั้นเป็นที่เก็บผ้าเต็นท์ก็ ด้านข้าง ด้านข้างบุด้วย เหล็ก ขอไปครับสแตนเลสลายเกล็ดปลา อ่า ล้อครับ ยางเป็นยางขนาด สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า เบอร์ สิบเอ็ด ยี่สิบสองจุดห้า หรือก็ประมาณยาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นคานที่เขาเสริมมา ก็จะเป็นเบรกแห้งเหมือนกัน ไม่เห็นว่าใช้ดุมของอะไร แต่ก็น่าจะเป็นของฮีโน่แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นฮีโน่รุ่นไหน บางคันก็ใช้ แซด เอ็ม บางคันก็ใช้วิกเตอร์ตรงรุ่นนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะยกมาใส่ ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันก็เลี่ยมสแตนเลสลายเกล็ดปลานะครับ ถังน้ำมันก็จะลูกใหญ่หน่อย ลูกใหญ่หน่อย ไม่มั่นใจว่าเป็นถังน้ำมันศูนย์หรือเปล่าครับ เพราะว่าแต่ว่าถังน้ำมันศูนย์นะน่าจะเป็นสีดำมาเลยนะครับ ไม่น่าจะเป็นสีเทานี้ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าเขาพวกซีพวกสามแปดหรือว่าพวกสามสี่ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ทราบเท่าไหร่ข้อมูลเท่าไหร่ ล้อหลังครับ แพหลัง แพหลังก็จะเป็นเพลาเดียวนะครับ กระทะชุบ อ๋อ กระทะชุบ ก็คือเป็นกระทะชุบหมดเลยครับ หน้าหลัง กระทะชุบหมด ฝาครอบดุม ฝาครอบดุมก็จะเป็นน่าจะเป็นงานของช่างเดนะ ตัวเนี้ย เป็นรูปดาวครับ ช่างเดฝาครอบ บางโคนครับ บางโคนสแตนเลส ตีขึ้นมาใหม่เลย ดัดขึ้นมาใหม่ ดัด ใช้ อ่า ราวข้างครับ ราวข้างก็จะมาแนวยุ่นเลย เมื่อก่อนก็จะเป็นแนวนิยมแบบเป็นเหล็กดัดนะครับ เป็นสแตนเลสดัด ตอนนี้ก็มาจะเป็นแบบแนวญี่ปุ่นครับ แนวยุ่นๆหน่อย ก็ถ้าเป็นรถยุ่นนี่ก็จะแบบ ถ้าเห็นแนวนี้ก็จะแบบนึกถึงแบบรถตู้ปลาครับ รถพวกตู้แห้งของญี่ปุ่นอะ ประมาณนั้น บั้นท้ายครับ บั้นท้ายก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาดูด้านขวากันบ้าง ทางด้านขวาก็จะแบบด้านซ้ายเลยนะครับ อ๋อ มีถัง มีกล่องเครื่องมือ กล่องเครื่องมือเลสอยู่หนึ่งตัว หนึ่งลัง นี่นะครับ เพลาเดียว หม้อพักโอ้หม้อพัก โหหม้อพักเขาใหญ่มาก หม้อพักหกสามสี่ เขาใหญ่จริงๆ อ๋อของเดิมฮีโน่ ก็ไปทำหม้อพักตัว เอส เลยครับ ท่อท่อตัว เอส ไม่ใช่หม้อพัก <laughs> ท่อไอเสียตัว เอส ท่อวนมาเลยออกด้านหลังนี่ อยากฟังเสียงจริงๆนะเนี่ย แต่ว่าไม่มีใครจะสตาร์ทให้ฟัง ดูหม้อพักของสองหกดิ ว่าเป็นยังไง โหถังน้ำมันโคตรใหญ่ใหญ่มากถังน้ำมัน ถังน้ำมันเขาใหญ่จริงๆนะ กี่ลิตรเนี่ยสามร้อยลิตรได้อยู่นะ ประมาณสามร้อยลิตรได้อยู่สามร้อยห้าสิบประมาณนั้น หม้อพักก็พอกันแล้วเว้ย ใหญ่อยู่ ตัวนี้ไม่ใช่อ่า สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นสองหก สองหกศูนย์แต่ถ้าตัวก่อนนะ เอฟ แอล แปด เจ ก็คือ อ่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด แต่พอมาเป็นลูกเตอร์ปุ๊บก็อัพเต็มเลยสองหก ตัวชมแล้วนี่ตัวซีรีส์นี่ไม่รู้ว่าอีก อีกเก้าม้านี่ อ่ากักไว้ทำไม <laughs> ให้เต็มก็ได้นะแบบนี้สองหกไปเลย โอเค เมื่อวานพี่ชักกีตาร์มาถ่ายครับ เราก็แบบ เอ่ออยากมาแหละแต่ว่ารถไม่ว่างรถไม่มี วันนี้ถ่ายคนเดียวเลยเหงาจัง โอเคก็ อ่า เจอกันคลิปหน้านะครับก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้ข้อมูลในคลิปไม่รู้ว่ามีไม่รู้พาดูอะไรแล้ววนรอบไหมเนี่ย วนจนทางเลื่อนไหมเดินไปเดินมาเนี่ย โอเค เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม พังแล้วมั้งนะ ดูก่อนดูก่อน ดูห่างก่อนดูมุมกว้างก่อน เอาพังแล้วพี่พังแล้วเอาพังแล้วเอา
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.